กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะเมื่อนี้ก่อนสิเข้าเรียนนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้สาวแหล่อยู่ในโรงเรียนเนาะก่อนที่สาวแหล่สิเข้าเรียนสาวแหล่อยากอธิบายอ่า ให้บางท่านรับฟังนะจ๊ะว่าอ่า สาวแหล่บ่ได้อวดรวยนะจ๊ะตามที่ท่านว่าเนาะเป็นบางท่านเนาะว่าให้สาวแหล่เพราะว่ามีคลิปก่อนนี่ที่สาวแหล่รีวิวบ้านให้เบิ่งเพราะเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอมา แล้วบัดที่นี้สาวแหล่ก็เลยรีวิวให้เบิ่ง นั่นคือบ่แม่นของสาวแหล่เด้อจ้ะนั่นคือบ้านของ พ่อน้องเอลิน่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบ้านของพ่อน้องเอลิน่าบ่แม่นของสาวแหล่ แล้วก็สมบัติสาวแหล่ก็บ่มีหลายบ่ได้รวยคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องที่สาวแหล่มีนั่นก็คือว่าที่อยู่เมืองไทยนั่นก็คือสาวแหล่หาเองนะจ๊ะพี่น้องหาเองใช้ระยะเวลาคือสี่ปีเต็มหาเองสาวแหล่ค่อยได้ที่บ้านที่หน้าเนาะ ได้แต่ที่กับดินแต่ว่าบ้านเนี่ยท่านได้ได้เนาะพี่น้องแล้วบัดที่นี้ สมบัติของสาวแหล่ที่อยู่ต่างแดนที่มีนั่นก็คือว่า จักรยาน ที่ พี่ใหญ่ เอฟ ซี เพิ่นส่งเพิ่นเอามาให้แล้วก็ โทรทัศน์ ที่ เอฟ ซี จาก ออสเตรเลียเพิ่นส่งมาให้ ซื้อแล้วก็ รถเข็นน้องเอลิน่าแล้วก็สกูตเตอร์ของ พี่เนยเนาะจ้ะนั่นคือสมบัติแท้ของสาวแหล่ แล้วก็เวลาที่สาวแหล่สาวแหล่สิคิดตลอดว่าเวลาที่เฮาเข้ามา เฮามีแต่ตัวเวลาเฮาออกไปเฮาก็ต้องไปแต่ตัวเพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แม่นของเฮาของพ่อน้องเอลิน่า แล้วก็ ที่สาวแหล่ต้องปลูกผักกินเอง นั่นก็คือว่าถ้าเฮามีรายได้จาก Youtube อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างแม่นอยู่จ้ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่ในบ้านแม่นอยู่คือพ่อน้องเอลิน่าเป็นคนจ่ายเนาะส่วน อาหารไทยหรือผักไทยคันเฮาอยากกินเฮาซื้อเองเพราะว่า เฮามีรายได้จาก Youtube เหลือจากที่เฮาส่งไปให้ลูกชายอยู่ไทยแล้ว แล้วก็ตอนนี้สาวแหล่ก็ บ่ได้รายได้หลาย คือแต่กี้เนาะเพราะว่ายอดวิวใน Youtube มันบ่หลายคือแต่กี้รายได้มันก็เลยลดลงและสาวแหล่ก็เลยหยุด ซอยเหลือ คนที่ลำบากก็ได้จะสาวแหล่ก็ต้องกราบขอโทษนำเด้อจ้ะที่สาวแหล่หยุดไว้ก่อนเนาะเพราะว่า รายได้มันบ่ได้หลายแล้วเรื่อง อาหารไทยหรือว่าผักไทย เขาถามว่าเป็นหยังคือบ่ให้พ่อน้องเอน่าซื้อให้ หรือว่าเพิ่นบ่ซื้อให้กินบ่เพิ่นซื้อให้กินอยู่จ้ะคันเฮาบอกเพิ่นเนาะแต่เฮาบ่อยากให้เพิ่นซื้อเพราะว่าคันเฮามีรายได้จาก Youtube เฮาพอสิซื้อได้เฮาก็ซื้อ กินเองเนาะเพราะว่าเฮาซื้อมาเพิ่นก็บ่ได้กินนำเฮาเพราะว่าเพิ่นบ่กินอ่า ผักไทยเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่เพิ่นกินเพิ่นจะมีแต่อ่าบรอกโคลีแครอทแล้วก็เห็ดแชมปิญอง แค่นั้น สาวแหล่ถึงได้ปลูกผักเองแล้วก็ถามว่าเอ้า มาอยู่ต่างแดน เอ่อ ได้แฟนฝรั่งเป็นหยังคือบ่ให้เขาสร้างบ้านให้คันว่ามีแต่ที่ทันได้มีบ้าน คำนี้สิบ่มีออกจากปากสาวแหล่เลยคำว่าให้เพิ่นสร้างบ้านให้เพราะว่าในเมื่อเฮา ยังมีแขนมีขาที่พ่อแม่สร้างให้ที่พ่อแม่มอบมาให้ เฮาก็ต้องดิ้นรนใช้สองแขนสองขาของเฮาให้มันเป็นประโยชน์นั่นก็คือหาด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะว่า คันสิให้เพิ่นเฮ็ดบ้านให้ บ่กี่แสนนี่เพิ่นก็สามารถเฮ็ดให้ได้อยู่แต่สาวแหล่สิบ่อ่า ยอมเอ่ยปากแล้วก็สิบ่ยอมให้เพิ่นเฮ็ดให้เพราะว่า สมมุติว่า เอ่อ เวลาเฮาผิดกันหรือว่าเฮาเลิกกันอีกจั่งซี้ เพิ่นก็สิทวงได้หรือว่าเวลาเฮาทะเลาะกันจั่งซี้เพิ่นก็สิทวงได้ทวงบุญคุณได้ แต่ว่าที่จริงเพิ่นอาจสิบ่ทวงดอกแต่ว่าเฮาก็ต้องคิดไว้ก่อนและอีกอย่างหนึ่งที่เฮาสร้างไว้อยู่ไทยนั่น คือว่าเฮาสร้างไว้ให้ ลูกของเฮาเองลูกชายของเฮาที่อยู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้ว สาวแหล่ขอย้ำด้วยจ้ะคือว่าสาวแหล่บ่ได้รวยแล้วอ่า ถามว่า แล้วเป็นหยังคือจั่งไปเก็บเห็ดเก็บหยังนั่นก็คือคันเฮาอยากมีรายได้เฮาอยากมีเงินคือ เฮาต้องขยันไปหาเองขยันสร้างเอง แล้วที่กลับมาอยู่นำเพิ่นขอย้ำอีกเพราะว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะขอย้ำอีกว่า เอ่อ ที่มาอยู่นำเพิ่นน่ะ เว้าตรงๆมันก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นหลายกว่าตอนที่เฮาอยู่อพาร์ตเมนต์เพราะว่าเวลาเฮาจะไปเก็บผลหมากรากไม้เฮาก็ไปได้เต็มที่ เพราะว่าเอ่อมีคนขับรถให้เนาะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเฮาย่างไปซื้อแนวอยากแนวกิน เฮาก็ บ่ต้องลำบากเข็นลูกตากหิมะ เข็นลูกทนความหนาวตากหนาวไปซื้อแนวอยากแนวกินแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า อ่า เฮาอยากกินหยังเฮาก็ได้กินเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อให้กินแล้วก็ส่วนน้อยที่เฮาจะซื้อน่ะก็คือผักแล้วก็อาหารไทย ตามที่สาวแหล่ว่าล่ะจ้ะพี่น้องแล้วตอนอยู่อพาร์ตเมนต์นาบเพิ่นก็ซอยอยู่จ้ะนาบเพิ่นก็ซอยอยู่เนาะแต่เพิ่นบ่ได้ซอยให้เฮาจนว่ามีเงินเก็บนั่นคือเพิ่นซอยให้เฮาเพียงแค่ว่า มีเงินใช้เดือนชนเดือนแค่นั้นแล้วก็การที่เฮาสิส่งเงิน กลับไทยให้ลูกชายก็ลำบากเพราะว่า เวลาเอ่อสิ้นเดือนมา เฮาก็ต้องเอาใบ statement ใบโอใบสลิป เออใบ statement จากธนาคาร ทั้ง เอ่อ ทั้งของอ่าธนาคารที่รับเงินจากนาบทั้งธนาคารจากเอ่ รับเงินจาก Youtube เฮาต้องไปยื่นเพิ่นให้โซ่เพิ่นคันเฮามีรายได้จาก Youtube หลาย เพิ่นก็หักเงินช่วยเหลือ เฮาก็สิบ่ได้เต็มที่ เฮาก็เลยต้องประหยัดเองเฮาอยากกินหยังเฮาก็ต้องประหยัดค่อยๆประหยัดเอาเพราะว่าย้านเงินบ่ซนเดือนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากขอไปเรียนกันพี่น้อง